โซโล่เพลงนี้นะครับ มันจะมีสิ่งที่จำเป็นก็คือโอเคเราเราตั้งสายเป็น E ตรงเนาะแล้วก็มันต้องมีคันโยกตัวหนึ่งเพราะว่าเพลงนี้ใช้คันโยกค่อนข้างเยอะนะครับ จะเริ่มต้นด้วยการเล่นคู่แปดนะครับ สายห้าเฟสสอง สายห้าเฟสสี่ สายห้าเฟสห้า สายห้าเฟสเจ็ด สายห้าเฟสเก้า สายห้าเฟสสิบ แล้วก็สายห้าเฟสสิบสอง เป็นเป็นคู่แปดเนาะแล้วก็ดีดหนึ่งครั้งจะโยกคันโยก ทุกครั้งเลย อีกทีหนึ่งช้าๆ นะครับแล้วก็จะไปดันสายสายสองเฟสที่สิบห้าครับ แบบนี้นะครับก็จะเป็น จะเป็นดันสายสองเฟสสิบห้า แล้วก็ดีดสายสองเฟสสิบห้า สายสองเฟสสิบสาม แล้วก็สายสามเฟสสิบสี่ แบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็จะมาต่อที่เล่น Harmonic Natural Harmonic ที่สายสอง สาม สี่นะครับก็คือเฟสเจ็ดหมดเลย แล้วก็เหมือนเดิมคือทุกครั้งก็จะเล่นกับคันโยกนะครับ นะครับแล้วก็เราจะต่อด้วย นะครับก็คือสไลด์สายสี่เฟสเจ็ดมาที่สายสี่เฟสเก้า แล้วก็ลงมาสายสามเฟสเจ็ด สาย สามเฟสเก้า แล้วก็ดันสายที่สายสามเฟสเก้า นะครับ เอามาประกอบร่างกัน นะครับแล้วก็ไปเล่นอีก octave หนึ่ง ก็คือสายสามเฟสที่สิบสี่สไลด์มาที่เฟสที่สิบหกนะครับ ลงมาที่สายสองเฟสที่สิบสาม สายสองเฟสที่สิบห้า แล้วก็ดันสาย คือมันคือโน้ตเดียวกัน แต่ว่าคนละ octave นะครับ แล้วก็ท่อนจบมันจะเล่น hammer on pull off ระหว่างสายสามเฟตที่เจ็ดกับเก้า แล้วก็ขึ้นไปสายสี่เฟตที่เก้าสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ครับ แบบนี้นะครับ คือพอเล่นช้าๆมันจะนับยากนิดนึงเนาะอาจจะต้องไปลองซ้อมดูว่ามันกี่ <laughs> มันมันจำนวนเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันต้องลงห้องนั่นแหละ ประมาณนี้นะครับถ้ารวมกันช้าๆก็จะเป็น ประมาณนี้ครับ